สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้เรามาดูคันนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้มาจากอู่ประกันนะครับ ทำสี รถโดดหน้ามาหน่อยฮะก็ทำสีเก็บงานสี ทีนี้ก็ส่งมาเก็บงานเครื่องนะฮะ ก็จะมีพวก น้ำมันเครื่องซึมตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็เครื่องสั่นนะฮะ แล้วก็น้ำมันนี่ไหลลงมาในท่อเนี่ยไฟไหม้เลยนะครับ ไฟลุกเลยคันนี้ ก็จะที่ทำก็คือมียางฝาครอบวาล์วตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะตัวหัวโหนก แล้วก็เปลี่ยนคอยตัวหนึ่งหัวเทียนสี่หัวเปลี่ยนประกงประเก็นไอดีนะครับ ล้างทำความสะอาดคราบน้ำมันออกให้หมดนะฮะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พร้อมใช้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจที่จะ นำรถหา หรือว่ากำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ กับ เบอร์โทร 0802222002 ครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ